การตรวจเยี่ยมการเตรียมการรับทหารใหม่ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา
ร้อยตรีธนทรงามขจรบุตรผู้ฝึกทหารใหม่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้า
สิบห้านาฬิกาพันเอกสถิรพงษ์อาจหาญผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบห้า และคณะ ดำเนินการตรวจเยี่ยมการเตรียมการรับทหารใหม่ ของหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้า โดยรับฟังการบรรยายสรุป พร้อมทั้งพบปะเน้นย้ำ ผู้ฝึกทหารใหม่ ครูนายสิบ และครูทหารใหม่ทุกนาย ในเรื่อง การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันต่างๆ การเฝ้าระวังโรคลมร้อน รวมถึงการปฏิบัติตามข้อเน้นย้ำสั่งการของผู้บังคับบัญชาในทุกระดับ ณ หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้าค่ายวชิราวุธ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้หน่วยดูแลทหารใหม่อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่องโรคลมร้อน เรื่องสิทธิสวัสดิการ และความเป็นอยู่ ให้เตรียมการรับทหารใหม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย